เรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้องครับเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ก็สิพามากินยำทะเลนะครับเอาซีมมาหน่อยครับ ซีม รสชาติได้แล้วครับ เส้นแซ่บได้ครับบาดนี้ โอ้น้ำนัวออกแล้วพี่น้องน้ำนัวน้ำนัวน้ำนัวมาเด้อครับมากินน้ำกันบาด รสเด็ดดีครับนี่แก้ ส่วงแก้วิน ให้มันทุงส่วงเป็นพี่จังสิเป็นหวัดนี่นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะครับกลับมาพบพ้อกับหนุ่มเมืองเกินร้อยเช่นเคยนะครับ ครับมื้อนี้ก็ สิพาพ่อพี่น้องนะครับมากินยำนะครับมื้อนี้ก็มี ยำทะเลนะครับ เรียบร้อยนะครับก็สิได้โชว์พ่อแม่พี่น้องนะครับนะครับ มีผักสลัดนะครับมา แนมน้ำนะ ผักสลัด มาเลยครับเด้อนะกินนี่แหละ กินยำนะ จ้ะ ช่วงเองกินเองก็เอาไป มีแห้งยาวครับมีแห้งยาว คือจังสิเป็นไข้หวัดนะครับ ลองเฮ็ด เมนูยำกินกันหน้าครับ พอดีมี หมึกมีกุ้งนะครับมี ปูอัดพอดีนะครับในตู้เย็นนะครับก็เลย จัดการเลยครับ มาเด้อครับพ่อพี่น้องมื้อท่านใดท่านใดเมนูกินข้าวแลงนะครับขอแนะนำ ครับยำทะเลนะครับนี่ครับ เดินทางไกลครับแต่ละมื้อถ้าไปเฮ็ดงานก็ ไปกลับ100 กิโลนะครับโอ้น้ำมันก็แพงๆครับทุกมื้อ ขับรถก็เมื่อยครับ เมื่อยเพลียก็ จัดไปเลยครับ แก้เมื่อยครับ เอายำทะเลนี่แหละนะครับ ยำมันสีซวงนะครับ กุ้งครับ ยัดผักลงครับ ผักสลัดนะ จิ้มน้ำนัวมาหน่อย มาเด้อพี่น้องนะครับ ยำทะเลนะครับ ได้ส่ำนี้นะครับ ยำทะเลกันเลย นี่ก็หนวดปลาหมึกครับ แซ่บๆ ยัดผักใส่ได้หลายครับ ช่วงนี้นะ ผักได้หลาย ช่วงวักเลยครับบัด อยู่ได้แล้วครับบัด มีแฮงยาวนะครับ ปานขึ้นสวรรค์นะครับ ซาบซ่าอีหลี แซ่บ นะครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ อยู่ได้แล้วที่นี่นะครับ ส่วงวะเลยครับบัด ครับ สำหรับท่านใดท่านใดเมนูกันนะครับ แนะนำเด้อครับนะ ใกล้สิหมดแล้วล่ะครับเนี่ยครับ ส่วงวะเลยครับเนี่ย โอ้ มีแฮงยาวนะครับ จะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หนุ่มเมืองเกินร้อยเช่นเคยนะครับ ทาง Facebook แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับ See you again tomorrow. เยี่ยม